ลิซ่าคว้ารางวัล Best K-POP จากเวที MTV Video Music Awards สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจะมีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเองครั้งแรก แต่งานนี้ลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่า blackpink ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อคว้ารางวัลระดับโลกมาครอง ทำชาวบลิงค์ภาคภูมิใจสุดๆ ผลงานเพลงเดี่ยวของลิซ่าที่มีชื่อว่าลลิสา ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในฐานะมิวสิกวิดีโอเคป๊อปยอดเยี่ยม ซึ่งลิซ่าก็สร้างสถิติเป็นศิลปินหญิงคนแรกของวงการเคป๊อปที่มีชื่อเข้าชิง วี เอ็ม เอ โดยเธอคว้ารางวัลมานอนกอดได้สำเร็จ ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ตอนที่ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีลิซ่าได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่ทำให้ได้รับรางวัลโดยพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก่อนที่จะหันไปขอบคุณเพื่อนร่วมวง blackpink จีซู เจนนี่ โรเซ่ เป็นภาษาอังกฤษ ก่อนจะตบท้ายด้วยการกล่าวขอบคุณค่ะออกมาเป็นภาษาไทย เรียกได้ว่าลิซ่ากลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการเพลงเคป๊อปรวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันสำหรับงาน MTV Video Music Award ปีนี้จัดกันที่ Prudential Center ในเมืองนวร์ก รัฐนิวเจอร์ซีย์ ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นหรือช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาในไทย ซึ่งสี่สาว blackpink ได้ปรากฏตัวเดินพรมดำหรือ Black Carpet ของงานในเดรสเซ็กซี่ธีมสีดำรับซัมเมอร์ ท่ามกลางความสนใจของสื่อทั่วโลก รวมถึงแฟนเพลง แม้แต่ศิลปินฝั่งตะวันตกมากมายต่างให้สัมภาษณ์บนงานพรมดำนี้ว่า blackpink คือศิลปินที่พวกเขาและเธออยากเจอมากที่สุดในงานนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.